ดวงความรักสามสถานะของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภานะครับสถานะแรกคือสถานะคนโสดนะฮะสถานะที่สองสถานะคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะฮะและสถานะที่สามคือถ้าทะเลาะกันอยู่นะครับในตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับจะเลิกไหมหรือว่าถ้าจะไม่เลิกต้องทำอย่างไรนะครับมาฟังครับเรื่องแรกคนโสดก่อนเลย คนราศีพิจิกนะครับถ้าโสดอยู่ถามว่าจังหวะชีวิตช่วงนี้จะมีคนเข้ามาไหมนะครับก็มีโอกาสนะฮะถ้าเข้ามาจะมาลักษณะใดจะมาในลักษณะของการเป็นเพื่อนนะครับเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนพยายามดูแลเอาใจใส่เรานะฮะแล้วเข้ามาก็อาจจะจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่ตัวตนเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีสักครึ่งหนึ่งหรือว่าสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วดูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เข้ามาทำให้เราแบบ มีความสุขในระดับหนึ่งเนาะเออจะว่าไปมันจะแบบมาหลอกลวงก็ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีอารมณ์นะครับของความหึงหวงหรืออารมณ์ของความอยากจะใกล้ชิดมากเป็นพิเศษนะครับแล้วมันจะฝืนอารมณ์เราอย่างหนึ่งตรงที่คนราศีพิจิกเป็นคนขี้รำคาญนะฮะเอาจริงๆคนราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนเหมือนกับอารมณ์ศิลปินนะครับ artist พอสมควรเลยฉะนั้นเวลาที่ทำกิจทำการใดๆก็ตามนะครับประการแรกเลยเวลาที่คบหาหรือคุยนะครับจะเป็นฝ่ายที่ control ชอบ control คนมากกว่านะครับเช่นสมมติว่าเราอยากคุยเราจะเข้าไปคุยเองถ้าเราไม่อยากคุยนะฮะหรือว่าถ้าเราแบบ ขี้รำคาญนะครับใครเข้ามาในใกล้ๆเราจะแบบโอ้โห anti แบบแสดงอาการออกว่าไม่อยากจะ ให้มาอยู่ใกล้อะไรเหล่านี้นะครับเรียกว่าเป็นคนที่ชอบ control สถานการณ์ด้วยตัวเองโดยเฉพาะเรื่องความรักนะฮะฉะนั้นคุณจะรำคาญนิดหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นคนที่บางที ขี้ตื้อหรือว่าชอบง้อหรือว่าชอบเข้าหาหรืออยากเจอนะครับอารมณ์อยากเจอนี่แปลกอย่างนะคนราศีพิจิกนี่ถ้าใครแบบแสดงความอยากเจอเรามากๆนะครับต้องเจอเจอกันไหมเจอกันเมื่อไหร่แล้วต้องยังไงโอ้โหรำคาญนะฮะเดี๋ยวเราจะถอยไปเองนะจะไม่ใช่ไม่คุยนะเราจะถอยไปเองนะครับอารมณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเจอลักษณะแบบนี้ได้แล้วก็ทำให้เรา หงุดหงิดแล้วก็รู้สึกว่าเคืองอารมณ์นะครับแต่ไม่อยากบอกตรงๆเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้แสดงว่าเขาจะเข้ามาในมุมที่ เซาซีนิดนึงรำคาญในบางเรื่องของเขาบ้างนะครับบางทีอาจจะไม่ตื้อหรอกแต่ว่าอาจจะไม่ง้อไม่แคร์และไม่อะไรเลยก็รำคาญอีกแล้วนะฮะเรียกว่าไม่มีความพอดีนะครับเข้ามานะคำว่าไม่มีความพอดีคือมันมากบ้างน้อยบ้างแต่ว่ามันมากในส่วนที่เราไม่ค่อย happy แล้วก็น้อยในส่วนที่เราอยากให้มากกว่านี้อะไรเหล่านี้เอออารมณ์แบบนี้นะฮะเข้ามาก็อารมณ์นี้ใครที่เข้ามาแล้วก็ลองดูๆนะจะคุยจะคบหาอะไรก็ต้องระมัดระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงนะครับเพราะว่า ทั้งร้อยนะครับจะหรือจะว่าสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับแล้วผู้ชายเข้ามาแน่นอนว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้หวังเรื่องความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเป็นเรื่องของความใคร่แล้วก็อยากใกล้ชิดหรือว่าอยากนอนนั่นแหละนะฮะมีมากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะแสดงความกระเฮี้ยนกระหือรือนะเข้ามา มากพิเศษนะครับก็ระมัดระวังตัวแล้วกันนะฮะผมว่าเชื่อว่าคนราศีพิจิกพอจะ control แล้วก็พอที่จะเข้าใกล้นะครับเข้าใกล้ไฟดวงนี้ได้พอดีที่ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับก็โอเคนะต่อมาคนที่มีแฟนนะครับหรือมีครอบครัวนะฮะในช่วงนี้มุมดาวนะครับต้องระมัดระวังการทะเลาะขัดแย้งนะครับเนื่องจากว่าในพื้นดวงช่วงนี้นะครับดาวประจำตัวนะครับในเรื่องของภพปัตตนิคือความรักนะฮะของคนราศีพิจิกคือดาวพระศุกร์นะฮะแล้วตอนนี้โคจรมาอยู่กับพระเสาร์ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูพอมาเจอกันมันจะปะทะนะก็จะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ง่ายเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะมีอารมณ์การเคืองความรู้สึกเคืองอารมณ์เมื่ออยู่ใกล้กันเป็นพิเศษสักหน่อยหรือบางทีมีเรื่องให้ต้องช่วยเหลือกันและกันนะครับทำให้เราต้องแบกนะฮะกันและกันพอสมควรนะบางทีเราแบกเขาเขาแบกเรามันก็กลายเป็นปัญหานะครับบางทีเราก็อยากจะมีโลกส่วนตัวทำอะไรบางทีและ แฟนเรานะครับก็อาจจะเซาซีนิดนึงนะครับหรือว่าพูดหรือว่าแสดงความสบายใจไม่สบายใจอะไรออกมาในช่วงนี้ออกอาการเป็นพิเศษเราก็รู้สึกว่ากังวล ในเรื่องของเขานะครับฉะนั้นแสดงว่าคนราศีพิจิกในช่วงนี้หนึ่งมีความกังวลบางเรื่องกับแฟนนะครับสองมีการปะทะคารมบางเรื่องเหมือนกันนะฮะแล้วแต่ว่าใครเป็นเรื่องประจำประจำของแต่ละบ้านนะครับเรื่องอะไรมันก็จะเจอเรื่องนั้นนะครับสามนะครับในเรื่องของ การพูดคุยนะครับระวังการเข้าใจผิดนะฮะระหว่างกันให้มากจุดเด่นนะครับข้อดีของคนราศีพิจิกคือเป็นคนที่คิดแล้วปลงแล้วก็ปล่อยนะครับฉะนั้นพอเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยจะแฮปปี้นะครับโอเคจะปล่อยแล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรแล้วตามไปทำอะไรตามความรู้สึกหรือตามหน้าที่ของเราไปเลยนะครับก็เรียกว่าไม่ได้เก็บงำแล้วก็ทุกข์แล้วก็กังวลแล้วก็ไม่พูดแล้วก็ จมกับความทุกข์นะครับไม่ใช่คนราศีพิจิกราศีพิจิกจะจมในระดับหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็อยู่ดีก็ทิ้งก็กระโดดออกมาเลยอย่างนี้นะเออเรียกว่าไม่ขาวก็ดำนะครับทุกจุดหนึ่งเบื่อหายเลยแบบนี้นะจะไม่ค่อยๆหายอีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ฮะพิจิกคือทุกข์ก็ทุกข์ไม่ทุกข์พอจบอารมณ์แบบนี้ฉะนั้นแฟนคุณก็จะต้องเป็นคนที่เข้าใจ ความรู้สึกตัวเรามากๆมากๆเลยนะเพราะว่าไม่งั้นจะอยู่กันยากนะครับข้อดีของคนราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ในเรื่องความรักนะครับเรียกว่าเดี๋ยวจะมีเหตุปัจจัยให้เข้ามาคุยกันเองอาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะครับที่เป็นประเด็นนะครับเรื่องของคนอื่นเรื่องของอะไรก็ตามแล้วเราสองคนนะครับก็จะเข้ามาพูดคุยนะครับในเรื่องต่างๆมันก็กลายเป็นสมานฉันท์หรือบรรยากาศมันก็พาไปให้คุยกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีเรื่องดีๆนะมีโอกาสจะไปเที่ยวหรือว่าไปไหนร่วมกันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันเอาตามความเป็นจริงยังช่วยเหลือกันและกันได้ดีนะครับมันก็แค่เป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์เล็กๆน้อยๆมากกว่าถ้าจะทะเลาะแต่เรื่องใหญ่ๆหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือการเสริมดวงชะตากันและกันก็เรียกว่าสอบผ่านนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะและประการต่อมาคนสถานะต่อมานะคนที่ทะเลาะกันอยู่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับช่วงนี้ถ้าทะเลาะกันนะครับ มุมดาวมันจะทะเลาะกันด้วยบุคคลที่สามนะครับไม่ใช่มือที่สามนะบุคคลที่สามคืออาจจะเป็นเพื่อนของแฟนอ่าหรือญาติของเรานะฮะ หรืออ่าอะไรก็ตามนะที่เอาไปหยิบเรื่องอื่นมาแล้วกลายเป็นทะเลาะกันเรื่องเรื่องอื่นอะไรแบบนี้นะก็อย่าไปซีเรียสนะครับมันก็เป็นแค่ชั่วคราวส่วนถ้าทะเลาะกันเรื่องเรื่องอะไรก็ตามในช่วงนี้แล้วถามว่าจะมีโอกาสได้กลับมาไหมนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไม่รีบเข้ามาใกล้ชิดกันโอกาสที่จะห่างกันไปเรื่อยๆสูงมากถ้าเป็นแบบนี้มันจะกลับมายากฉะนั้นมันต้องมีจุดเปลี่ยนนะครับหาจุดเปลี่ยนให้เจอว่าจะหาวิธีใดที่จะเข้าไปคุยหรือจะอยู่ดีคุยเลยอ่าหรือว่าอยู่ดีก็โอเคยกเลิกกันไปนะไอ้เรื่องหงุดหงิดใจไม่สบายใจเมื่อสักครู่นี้พอละเอาเรื่องใหม่กันดีกว่าว่าอะไรที่เราควรทำแล้วก็ยืนเดินต่อไปด้วยกันได้มันคือเรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะฮะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ถ้าทะเลาะกันให้รีบคุยถ้าไม่รีบคุยจะแยกนะฮะและถ้าเข้ามาคุยมันจะมีจังหวะปะทะกัน เล็กๆน้อยๆอีกนะครับแต่ก็อย่าไปใส่ใจก็ให้ถือว่าโอเคมันเรื่องใหญ่ๆมันจบไปแล้วคราวนี้มันเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ดีกันแล้วก็เข้ามาหากันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นจุดเปลี่ยนคือการหาวิธีเข้าไปคุยให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็จะมีวิธีที่จะอยู่ร่วมกันยาวๆได้แล้วก็คุยไม่อีโก้มันจะหายไปนะครับยิ่งนานวันพิจิกอีโก้มันจะใหญ่ขึ้นการเข้าหาหรือคุยกับใครหรือง้อใครมันจะยากขึ้นมากเป็นพิเศษเลยนะเพราะฉะนั้นเรารู้ตัวเราเราต้องคุยครับอย่าไปอีโก้เยอะนะฮะอีโก้คนอื่นคนที่เป็นศัตรูเราไม่เป็นไรแต่อีโก้กับแฟนเรามันคนหรือคนที่เรารักเราอีโก้เยอะเราเจ็บเองนะครับก็โอเคแล้วก็ในช่วงนี้ครับสิ่งที่ทำได้ในระยะนี้ถ้าแนะนำนะครับคือการพูดคุยหรืออยู่ใกล้ชิดกันนะครับมุมดำยังอยู่ใกล้ชิดกันได้ดีแล้วก็สามารถที่จะ หานะครับกิจกรรมอะไรใหม่ๆทำมันจะเสริมความรักให้อยู่และใกล้ชิดกันแล้วก็ผูกพันกันได้นานยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขในความรักครับสวัสดีครับ